อ่าสวัสดีครับ นี่คือพ่อตาแม่ยายนะนางเนี่ย อายุแปดสิบสี่อะไรแปดสิบเอ็ดอ่ากำลังย่างเป็นสาวน้อยอยู่นะ นั่งคู่อยู่คู่กับตามานานนะครับ อ่านี่คือพ่อตาแม่ยายนะครับ แม่ยายก็กินหมากแม่ยายเผาถ่านนะครับ เผาเก่งนะครับ เผาฟืนนี่แหละ ซื้อมันแพงนะฮะเราเอาไม้ตามธรรมชาติ บ้านเรามีนะ บ้านเรามีนะแม่คุณนะนี่แม่คุณนะแม่คุณเผาถ่านนะ เดี๋ยวจะไปดูอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนนะแล้วตรงไหนเนี่ยพ่อคุณนะครับ วันนี้ตัดผมรอเลยวันนี้พ่อคุณอ่าดูดิ อ่า ไม่ใช่บอดใหม่นะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ทิศนะครับ <laughs> เอาละพ่อคุณเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนตัดผมเนี่ยดีเออ จะได้ชื่นใจเย็นหัวดีอ่าหน้าร้อนเขาอย่างนี้แหละเขาไม่ค่อยไว้ผมยาวเหมือนผมนะนะเออเนี่ยเนี่ยดูดิ ลูกเขยนานๆมาทีเป็นอย่างนี้แหละนะพ่อตายิ้มแย้มแจ่มใสพ่อตาเลิกเหล้าแล้วนะครับแม่คุณก็เลิกเหล้าแล้วพ่อตาแม่ยายไม่กินแล้วนะ อ่า แข็งแรงนะครับ ไปหาหมอบอกว่าโอ้ทำไมไงมันแข็งแรงนะ โอ้แม่คุณบอกกินหมากทุกวันแหละเออสมุนไพรว่าทำให้แก้โรคทำไม
เอ อ อยากได้เอ็นผัวอีกตั้งห้าตัว
เออรู้พ่อคนก็บอกร่างกายก็แข็งแรงอยู่นะหกสิบสี่แล้วอ่าน พูดได้ฟังได้นะดูทีวีนะเดินไปไหนเข้าช่วยเหลือตัวเองได้หมดเลยนะเนี่ยคือบ้านนอกนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรง อ่าคนในเมืองเนี่ยอาจจะแข็งแรงอยู่ แต่บางคนก็อ่อนแอนะแต่เรามานานมาทีนะครับมาหาพ่อตาแม่ยายโควิดนะมันมาไม่ได้นะครับเออมันถึงเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้มาได้แล้วนะครับ จะมาบ่อยๆนะจะมาบ่อยๆ อ่านี่คือพ่อตาแม่ยายนะครับเห็นไหมเนี่ยโอ้นี่ลูกเขยก็หัวล้านอยู่ เออ แม่ยายก็บ้วนหมากอยู่เออเนี่ยมาธรรมชาติเรานะครับ อืม ไปไหนพกหมากไปด้วยนะกินแล้วอร่อย แล้วก็มันมียาแก้เป็นยาแก้สมุนไพรนะ อ่าตอนนี้พ่อคุณกำลังพักผ่อนอยู่นะใต้หลังบ้านนะฮะลมโกกนะ เนี่ยข้างหลังเป็นสระน้ำเห็นไหมโอ้มีปงมีปลา แบบบ้านๆกินได้หมดนะอยากกินเมื่อไหร่ก็ไปตกเอา เออนะ กินได้หมดอยู่ได้เออปลาปล่อยนะครับอ่าสวัสดีครับ
ปลาปลาปล่อย
สวัสดีครับ